ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ ก๊อฟนะครับ ก๊อฟปกรณ์นะครับ มาพามาดูรถนะครับ รถรีโว่นะครับรีโว่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโว่ตัว 4 ประตูทั้ง 2 คันนะครับ แต่ว่า ก็จะมีความแตกต่างนะครับ ระหว่าง 2 คันนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะการแต่งนะครับ ตามสไตล์นะครับ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับ เป็นแนวทางในการแต่งนะครับ เริ่มจากคันนี้ก่อนดีกว่านะครับ คันนี้เป็นตัวรีโว่4ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว A2 ครับ A2 นะครับ A2 ได้แปลงหน้าเป็นหน้าตัว Fortuner นะครับ นี้นะครับ ล้อจะเป็นล้อเวลครับ เวล เป็นขอบ 19 นิ้วนะครับคันนี้ ขอบ 19 นิ้วนะครับ ใช้ยาง King นะครับ Racing King นะครับ ขอบ 19 นะครับ เดี๋ยวผมดูขนาดเบอร์ยางนะครับ ยางขนาด 305 30 19 นะครับ อลังการนะครับ ล้อด้านหลังอาจจะเป็นขนาดเดียวกันนะครับ เนี่ยฮะ Racing King นะครับ ยางเนี่ยฮะไซส์ยาง เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ ซึ่งล้อของคันนี้นะครับ จะเป็นล้อขอบ 19 นะครับ หน้ากว้าง 11 นิ้วเท่ากันทั้ง 4 วงนะครับ หน้ากว้างครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ดูรอบๆคันก่อนนะครับ โอเคฮะ ดูภายในนะครับว่ามีการ ตกแต่งอะไรบ้างนะครับ โอเคด้านในนะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของอย่างแรกก็คือเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ เป็นของตัวท็อปนะครับ เปลี่ยนพวงมาลัยหน้าปัดเป็นของตัวท็อปนะครับ วัด boost นะครับ วัด boost 60 ปอนด์ตัวนี้เป็นของแท้นะครับออโตมิเตอร์นะครับ เกจวัด ตัวของ ECU Shop นะครับมอนเตอร์เกตนะครับ เครื่องเล่นนะครับตัว Defi นะครับ Defi ตัวนี้น่าจะเป็นตัว A1 นะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะบายนะครับ เบาะบายนะครับ เป็นงานน่าจะเป็นงานไต้หวันนะครับ รางนะครับ สร้างขึ้นเองนะฮะตัวนี้รางใช้ตัวรางเดิมนะครับ รางเดิมนะครับ สร้างขาขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว A2 นั่นก็คือตามที่บอกมานะครับ จะเป็น5เกียร์นะฮะ5เกียร์นะฮะ ภายในก็จะมีประมาณนี้นะฮะ เดิมรุ่นนี้จะไม่มีตัวเครื่องเล่นนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องเล่นแล้วก็ตัว หน้าปัดแผงลายตกแต่งจะเป็นของตัว TRD นะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของนะฮะ ตัวนี้เป็นค้ำ C นะฮะค้ำ C นะครับเป็นไทเทเนียมนะครับ โอเคนะฮะด้านหลัง เป็นหลังเคปล่านะฮะเบาะนะครับ ก็สวยงามนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูคันข้างๆดีกว่าครับคันนั้นจะเป็นรถใหม่นะฮะ คันนี้ก็จะมีตกแต่งนะครับใส่ตัวฝากระโปรงเคปล่านะครับ กระโปรงเคปล่าสวยดุดันนะครับเป็นของงาน M Junior นะครับ นะฮะ ส่วนคันนี้เป็นรถใหม่นะครับซึ่ง ได้ทำการตกแต่งนะครับจะส่งมอบเร็วๆนี้นะครับ ล้อได้เปลี่ยนเป็นล้อขอบ18นะครับ ล้อขอบ18นะครับ นะ ใช้ร่วมกับตัว นี้จะเป็น Mac N5 นะฮะตัว RS นะครับล้อหลังจะเป็นออฟลึกหน่อยนะครับ ใช้รัดกับยางซูแม็กนะครับเป็นยางขนาด255/50นะครับทั้ง4ล้อนะครับ ลูกค้าต้องการความเย็นนะครับก็เลยติด ฟิล์มมืดนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ คันนี้จะเป็นรุ่นเกรดตัวมิดนะครับ ราคาสีขาวจะอยู่ที่ 802,000 นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับมีคิ้วล้อมาจากโรงงานนะครับ คิ้วล้อมาจากโรงงานนะครับ ลูกค้าสนใจ ทักมาสอบถามได้นะครับในส่วนของรายละเอียดเรื่องของ ค่างวดนะครับ จะมีเงินดาวอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ คันนี้ยังไม่มีอะไรตกแต่งมากแต่ว่าในเรื่องของนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ภายในแนะนำนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับในส่วนของด้านในนะครับตัวอุปกรณ์ค่อนข้างมาดีนะครับก็คือมีตัวพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมมัลติฟังก์ชันมาจากโรงงานเลยนะครับจอก็จะเป็นในเรื่องของจอ DVD นะครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องส่องถอยหลังนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับหน้าปัดก็จะสวยงามนะครับเป็นแบบออปติตอนนะครับ มี จอ MID ด้วยนะครับสวยงามครับ เบาะผ้านะฮะคันนี้นะครับ ถือว่าตกแต่งมาซึ่งต่างจาก คันเมื่อสักครู่นะครับคันนั้นจะแต่งเองปรับใส่เองนะฮะ ชอบแบบไหนนะครับทักทายมาสอบถามกันได้นะครับ ทักทายมาได้นะครับ คันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวมือเปิดท้ายนะครับ เดิมทีก็จะเป็น โครเมียมแต่ว่าไม่มีกล้องนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มกล้องหลังเพิ่มเข้ามานะครับเพิ่มหลังกล้องหลังแล้วก็ มีที่ ล็อกฝาท้ายเหมือนตัวล็อกโคนะครับแต่ล็อกโคเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ โอเคนะฮะ สนใจแบบไหนก็ทักทายมาสอบถามกันได้นะฮะ